ค่ะหลังราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยหลายคนตอนนี้ก็มีการปรับตัวนะคะลดปริมาณการใช้ของตัวเองนั้นให้ได้มากที่สุดค่ะขณะที่บางคนก็ไม่สามารถที่จะลดปริมาณการใช้ได้ก็พยายามที่จะหาวิธีการอื่นมานะคะอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการนำรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยไปว่าจ้างอู่ซ่อมรถค่ะให้มีการดัดแปลงรถนะคะให้สามารถใช้กับระบบไฟฟ้าได้เพื่อที่จะประหยัดน้ำมันค่ะ พนักงานอู่ซ่อมรถริมถนนวัวลายในตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่เร่งติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่และอุปกรณ์ควบคุมให้กับรถจักรยานยนต์ของลูกค้าค่ะเพื่อให้สามารถจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าได้สามารถวิ่งได้ประมาณ100กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้ง นายภูดิต ขีดโรจน์กรรมการผู้จัดการบริษัท JP Motor Classic ก็บอกว่าช่วงน้ำมันแพงเนี่ยมีผู้ใช้รถเนี่ยมาสอบถามเข้ามามากถึงวันละเกือบ20รายส่วนใหญ่ก็บอกตรงกันว่าต้องการทางเลือกในการประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะหาเงินมาได้ก็ต้องมาจ่ายให้กับเป็นค่าน้ำมันโดยช่วง1เดือนที่ผ่านมามีลูกค้านำรถจักรยานยนต์เนี่ยมาติดตั้งระบบไฟฟ้าทั้งแบบไฮบริดคือไฟฟ้าและน้ำมันรวมทั้งระบบไฟฟ้า 100% จำนวน8คันและรถยนต์อีก4คันนอกจากนี้เนี่ยยังมีคิวจองล่วงหน้านะคะบอกว่ามีคิวจองยาวเลยค่ะเพราะว่าวิศวกรและช่างอู่เนี่ยทำงานไม่ทัน สำหรับค่าใช้จ่ายในการดัดแปลงรถจักรยานยนต์นะคะอยู่ที่ 20,000 ถึง 40,000 บาทค่ะส่วนรถยนต์คันละ 150,000 ถึง 450,000 บาทก็ดูแล้วนะคะราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดของรถแล้วก็ความจุของแบตเตอรี่ค่ะ